สวัสดีค่ะ วันนี้โบ๊ททำต้มแซ่บนะคะ ตั้งหม้อนะคะ ก็มีลูกชิ้น มีเห็ดนะคะ มีน้ำมะขาม หมูนะคะ ต้น แล้วก็ต้นอะไรนะ ผักชีนะคะ แล้วก็ตะไคร้ ดูไม่ทันเนอะ นี่โบ๊ทก็ใส่ก้อนปรุงรสนะคะ ต้มน้ำให้เดือด และจากนั้นก็ใส่หมูนะคะ ที่หั่นเอาไว้ ใครอยากใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ใส่เข้าไปนะคะ ก็ใส่หมูนะ ตอนนี้ไปหยิบทัพพี หมูโบ๊ทจะแข็งเป็นก้อนหน่อย เพราะว่าอยู่ในช่องแช่แข็งนะคะ แต่ก็เอาออกมาไว้จนละลายแล้วล่ะ ก็เลยไม่เกาะตัวมาก แล้วก็ใส่ลูกชิ้นเข้าไป ตามด้วยต้นหอมนะคะ ต้มแซ่บอันนี้เป็นต้มแซ่บของโบ๊ทเองนะ มันไม่ได้ตามสูตรหรอก แล้วก็มีตะไคร้นะคะ โบ๊ทไม่ได้ตามสูตรทั้งหมด เพราะว่าโบ๊ทมีเครื่องปรุงไม่ครบ แล้วก็เห็ด ทำเท่าที่มีไง ตามด้วยน้ำมะขามนะคะ น้ำมะขามนี่สำคัญเชียว จากนั้นก็โบ๊ทหาอะไรเนี่ย หาเครื่องปรุง โบ๊ทไม่มีพริก กำลังหาพริกป่น พริกป่นก็ไม่มีอ่ะ โบ๊ทใช้พริกป่นของฝรั่ง ในตู้มีพริกพวกปาปริก้า แล้วก็มีพริกป่นที่ดูแล้วน่าจะเผ็ด คือตอนจะทำนี่ไม่ได้ไม่ได้เตรียมวัตถุดิบ ไม่ได้เตรียมเครื่องปรุงอะไรเลย ก็คือนึกอยากจะทำ แล้วก็ไปเปิดหาใน YouTube แล้วก็มาดูว่าตัวเองมีอะไรบ้าง ก็จัดการลงมือเลย <laughs> ก็เลยไม่ครบนะคะ ยังคงหาพริกต่อไป ส่วนหม้อก็ปล่อยให้ต้มไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตดูว่ามีหลายกระป๋อง ไม่แน่ใจว่าจะใช้กระป๋องไหนดี เพราะว่ากลัวจะเผ็ดเยอะด้วยไง เพราะว่าพริกที่พริกป่นของฝรั่งเนี่ย บางชนิดก็เผ็ดเผ็ด อ่ะ เลือกได้แล้ว <laughs> จะบอกว่าวิดีโอนี้นะโพสทำไว้ เออ ตั้งแต่ปีไหนปีที่แล้วมั้ง ตั้งแต่ยังหนาวอยู่นะ อ่ะ โพสเลือกพริกของชิฟเฟอเล่ ทำไว้ตั้งแต่ยังหนาวอยู่นะคะ วันที่เท่าไหร่ตรงต้นวิดีโอนั่นแหละ เพิ่งจะได้เอามา ตัดต่อให้ดูกัน คนหน่อยนะคะ ให้ เข้ากัน เห็ดลูกชิ้นนี่ดูไม่รู้เลยนะว่าอะไรเป็นอะไร รวมๆกันอยู่ในนั้น รอจนเดือดนะคะ เดือดแล้วมาดูซิ หอมผุดๆเลยนะคะ ชิมนี่มาชิม <laughs> ไม่ยอมใช้ช้อนกลางด้วยนะ เพราะว่า พดกินคนเดียวไม่มีใครกินด้วย พีเตอร์ก็ไม่กิน ต้มหม้อนี้กินหลายวันนะ ไม่ใช่กินวันเดียวนะ กินหลายวันเชียวละ ต้มไป แล้วก็จะขยับกล้องไปมาทำไมเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ <laughs> อ๋อ ตอนนี้จะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ผมไม่ได้ใส่น้ำปลาไม่กินน้ำปลามาหลายปีแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่กินอยู่ๆก็รู้สึกเหม็นขึ้นมา แล้วก็ไม่กินก็เลยเคยมีให้เพื่อนคน Thai ไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้กินเลย ปิดแล้ว ปิดเตานะคะ ตอนนี้ก็เตรียมตักใส่ชาม ตักใส่ถ้วย น่ากินเชียว เออ มันมีไม่ได้ใส่อะไรเยอะนี่เนอะ แค่เพิ่มมะขามเปียกเข้ามาเท่านั้นเองอะ ทำง่ายดีอะ ก็ตั้งแต่อยู่อเมริกามา น่าจะมีเนี่ยในวิดีโอเนี่ยแหละค่ะ ที่บดเพิ่งทำ เออ ไม่ได้ทำนานแล้วเดี๋ยวบดทำใหม่ดีกว่า <laughs> ดูเองอยากกินเอง ทำง่ายด้วย นี่ไง น่ากินไหมล่ะ ดูกันใกล้ๆ ใกล้ๆ ใกล้ชิด อ๋อ มีกันเป็นกระดูกหมูอ่อนนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ